ค่ะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นในส่วนของพี่ใหญ่กันบ้างนะคะ เป็นในส่วนของรถแทรกเตอร์รุ่น M Series นะคะก็จะเป็น MU Series นะคะ MU 49 MU 57แล้วก็จะเป็นในส่วนของรุ่น M นะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้าดาวเริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าเก่าเกรด A A+ นะคะฟรีดาวน์หรือถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 10%เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 10 ปีนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะได้รับในส่วนของส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าเก่านะคะ สูงสุดลดสูงสุดเลยนะคะ 2 บาทนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่ทำไร่มัน แล้วมาซื้อรุ่น M ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้เหมือนกันนะคะลดดอกเบี้ยได้ 50 สตางค์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เรายังแถมฟรีในส่วนของแพ็กเกจบำรุงรักษา 1 ปีด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ลูกค้าที่มีรถแทรกเตอร์รุ่น B เมื่อกี้นี้จะเป็นรุ่น M ที่ไม่มีรุ่น B นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับลูกค้าที่มีรุ่น M อยู่แล้วแล้ว ยังไม่มีสินค้ารุ่น B แล้วกลับมาซื้อสินค้ากับเรานะคะ ก็จะได้รับในส่วนของส่วนลดเพิ่มขออภัยค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นรุ่น M สำหรับลูกค้าที่มีรุ่น M และมีรุ่น B อยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีรุ่น M ถ้าลูกค้าที่มีอยู่แล้วแล้วกลับมาซื้อสินค้ารุ่น M กับเราเนี่ยค่ะ จะได้รับเพิ่มทันทีส่วนลดมูลค่า 10,000 บาทนะคะสำหรับการซื้อรุ่น M นะคะ แล้วก็ เราก็แถมฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษาให้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นรถตีเทิร์นกันบ้างดีกว่าเนาะมีลูกค้าถามเข้ามาถึงโปรโมชั่นรถตีเทิร์นค่ะ ในส่วนของรถตีเทิร์นเก่าแลกใหม่รับตีเทิร์นให้ราคาดีทุกคันนะคะ เรารับตีเทิร์นทุกสินค้าเลยนะคะ เราให้ราคาดีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรับเงินตีเทิร์นกลับบ้านเต็มจำนวน หรือว่าท่านไหนที่มียอด ค้างบัญชีอยู่ เรามีบริการปิดบัญชีให้นะคะ แล้วก็ ลูกค้าสามารถเลือกรับได้ว่าจะรับเป็นเงินกลับบ้าน หรือว่าจะให้เราฝากจ่ายค่างวด ฝากเราปิดบัญชีนะคะ เราบริการทำให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่นำรถมาตีเทิร์นก็จะได้รับในส่วนของส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ตรงนี้
ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์